สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาในช่องนักลิน channel นักลิน channel นักลิน channel แล้วนะพี่น้องเนาะนี่ไปห้าสิบภาพไปพายเรือไปเก็บแล้วพี่น้องไปเก็บผักเนาะอันดับแรกนี่พี่น้องเคยพายเรือบ่อันดับแรกให้พายเรือก่อนพี่หนูนั่งดีๆลูก
ย่าน
นี่
โอ้ยโอ้ยเสือกเสือก
อืม โอ๊ย
ดึงแม่
อ๋อเอากระพายกลับไปกลับไปก่อนนี่พี่น้อง
ติดตาหักเถอะ
เอานี่เนาะเอาสิมาเก็บผักกระเสกพี่น้อง โอ้ย นี่
ยิบขึ้นมาหรอ
นี่
เจะกระเป๋าออก
เอาโอ้ยนี่พี่น้องใหญ่ๆเลยเก็บไปก่อนเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่มาบ่นี่เอาก็เก็บเอาเลยพี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่เขาก็ได้หลายๆพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็สิไปเฮ็ดเมนู เดี๋ยวเขาสิไปเฮ็ดเมนูให้ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อแลงเนาะนี่สิล่ะผู้บ่าวไทบ้านก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หาอยู่หากินก็สิง่ายแน่นะเฮาก็แบบ
เออเออ
นี่ก็สิเป็นลำน้ำเนาะพี่น้องเนาะลำน้ำสาขา มันก็สิไปลงน้ำมูลพู้นล่ะพี่น้อง
อันนี้น้ำหยังนี่ อันนี้น้ำหยัง
ดมค่ะ
ดำโดมจ้ะ น้ำโดมมันก็สิไหลลง มันเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำมูลเนาะ
เราจะอยู่ได้แค่เฉพาะตรงนี้เพราะว่าตัวอื่นไปไม่ได้เขาใส่มองทั้งสองข้าง
เอาใส่ใจได้แค่มอง
ใส่มองได้ฮอตปลาค่ะเขาไม่ใช่ท่องกันเลยจำนะคะ
เลิศนี่พี่น้องเขาเอาเก็บเอาเก็บเอานี่สิหลายพี่น้องเขาก็เอาพ่อได้พัดนี่แหล้วต้องเอาหลาย เป็นแบบ เดี๋ยวมันสิดับของเขาเขาจึงว่า เขาให้โจมอยู่มาดับ
กราบมังงมขอให้เข้ากันยังมาดับนะคะ
เออที่ว่าดับถอบสูงไปคุดไว้สูงคุดไว้
แม่นจากพูด
เอาคุดไว้เขาคุดไว้บ่
พูดได้ขวดหนึ่งตรงพูดพูดละสามคน
อ๋อ
ดึงนี่
ขุดหยัง
ก็สิใส่เวลาโดนเนาะสามสิบเอ็ดเก็บไม่ละเปิ้นห่วย
ไปเก็บแล้วเนาะข่อยเจ้าบ่ได้ซอยข่อยพายได้อข่อยมีแต่ข่อยดึงหากกันจริง
ฮัลโหล โน้ลูกอันนี้ที่เก็บให้มาให้มาโปะเบิ่งพี่น้องได้หลายแห้ง
เราจะไปผัดก็ได้นะคะ กินกับปนกับแจวก็ได้
พาแทงหลายๆพูดก็บ่ไปผูก
ปกติเขากินได้เขามันมันกินได้กับหยังไงเนี่ย
กับปนกับแจวกับแสบจ้า
กับปนกับแจวเนาะ
จ้า
แต่ว่า
เอาไปพัดก็ได้
เฮาเฮามักผัดเด้พี่น้อง
พัดมันแสบดี
เอิร์ธสดชื่น
ต้องไปขูดอันนั้นมันคักกระแตนะ
ก็สถานที่รอบๆด้วยค่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยถ้ามาง่วมลงนี่เฮ็ดจังไงพี่น้องนี่เฮาสิบ่ไหลไปฝุ่นบ่ฮะ
ฮะ เออเจ้าจ้าเลยเจ้ายกปล่อยได้ไอเล็ก
ดูพี่น้องพี่เล็ก แต่
เอาเงินมา
อยู่ไป
เงินมา
จะไว้นำเป็นอยู่บ่
หือ
ไว้นำเป็นอยู่บ่
สวัสดีค่ะ
แล้วอย่างแต่ละอันนี้ลูกตัวสิ
เออสดชื่น โอ้สดชื่น
เขาพาเรื่องอะไรเหรอพี่น้อง
ตาสดชื่น ตาสดชื่น เดี๋ยวเราจะไปไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเอานี่แหม่กับพายไปทางหน้าตัวลูกนี่เขาเห็นเขาเอาเก็บอุปกรณ์
จักเรือผู้ใดมาลักเรือเขาบัดนี้
เอาบ่ได้รักด้วยจ้า
เรือลุงสาตัวนี้เรือลุงสา
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
เรือลุงหนูนี่ล่ะ
เออสดชื่นผู้ได้มาครับอีเปิ่นนี่ฮะอีเปิ่นตกน้ำบ่ลูก
อยากจะไปเนี่ยอะไร
มานี่มานี่มานี่โอ๊ยดูสิ
ทางนี้ก็บอก
ไอเรียก
เออ
จริงไหม
เปิ่นก็ส่วนก็ว่าเป็นน่ะ
มึงเลือกจากพี่
อุ้ยอุ้ยเออเขามาเลยเขามาเลยแบบหนูเขามาเลยพี่น้องอืมโอเคเก็บมาในห้อง
เดี๋ยวมันจะหยอดงามๆ
เห็นปะมันแตกต่างกับผักกระสีกบ้านยังไงลูก
มันมีอันนี้ค่ะ มันมีฟองน้ำ
มันมีฟองน้ำ
ใช่ถ้าบัก
เหมือนนมเหรอ
ถ้า ถ้าเป็นผักเกษตรโคกจะเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันอยู่ร่วมกันนะคะ
ทำไมมันต้องอยู่ร่วมกัน
เอามันชอบเกิดในน้ำ
อืม
อยู่ข้างบนไม่มีน้ำ
มันเหมือนว่าไม่น้ำ
อืมมันแห้งมันแหลงนะพี่น้อง
ฉันแน่แล้ว ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เพราะว่าถ้าสิได้แต่ละคลิปนี้เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเด้เพราะว่าเราต้องไปอันซื้อครีมกันแดดหลาย
โบพอโบท่านอยากได้ผัวฝรั่งนะคะ
เออ
วันนี้เราจะไปทำเมนูอะไรกันคะ
เอาก็สิเมนูหยังบอกก็ยังมา อันหมูกระทะ หมูกระทะบุบะ โอ้ยผู้ใดผู้ใดก็อันผู้ใดว่างก็มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อก็คือมัน มันหลายนะอยู่แปดหมื่นบ่เบิดดอก
ก็แม่นแล้วค่ะดำแปดมือก็บ่เศร้าดำเลยนี่ค่ะ
เออ ดำอยู่ปีหนึงอะนะเออ
เด้อจำสีบุญอยู่
เอา เอาเอาเขาไปเลยเดี๋ยวบ่
ไปเรื่อยๆเรื่อยน้ำท่วมยักนักแห่งทองนี่
ผู้นึงไปนั่งไถเรือ
มันว่ามันสิจมเอาเรือเข้ามาบ่ได้เด้
มันก็สิรับกับมือนี่ละมันสิรับกับมือนี่ละ
เออ น้ำมันแห้งนิดหน่อยบ่มา
เบิ่งที่ดาพี่น้องพุ่นนะอุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะกินน้ำปนน้ำเจียวใส่
ค่อยๆเด้อ
เอาเรือ
ลองซิมเบิ่ง
เออสิมึงกินสดได้บ่ลูกเอ้ยนี่นี่คือกินจะแซ่บจ้ะเออผมบ่
ไปก็ได้เอง
แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องน่ะ
ผมบ่
หวานจ่วยจ่วย
แซ่บคือคายถิ้ม
มันมันต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะสันสิเป็นโรคโค
เอ้าแล้วฟังนั้นเป็นหยังนั่นมันคือบ่มีฟองน้ำ
ว่านั่นบ่
ฟองน้ำอีแต่ปลูกไว้บ่เฮ้ยไหนมันคือบ่มีฟองน้ำ
บ่แม่นจ้า เห็นบ่คันมันอยู่ในน้ำไหมนี่ นี่ มันอยู่ในน้ำมันจะเป็นสิ เห็นบ่พวกอยู่ท้องโคกเห็นบ่น่ะ
อ๋อ แล้วมันจะกลายพันธุ์อย่างนี้เหรอ
ใช่ อันนี้บริจับอันนี้บริจับ
ไปเลย
ไอเรียกไอเรียกว่าสิรุดออก
มันหลุด มันหลุดได้ดิแม่มันหลุด
ไอเรียกมันหลุดดึง
โอ้ยมันพอดี
ดึง
มีคนซอยอยู่ดอกอยู่นี่ละ
ไอ้ดูนี่
นี่ละ
ฮะ
นี่ละ
เป็นหยังล่ะว่าน่ะเป็นอยู่บ่ลูก
เป็นอยู่จ้า
ฮะ
พี่
ไปบ่ได้นี่ล่ะ
พาเราไปที่เล็กสิดึงมา
ฮะ
พี่น้องมาคุณนะโอ้ยมันจะแซ่บ
โอ้ย
มันเสียบหายเนาะ
โอ้เพิ่งได้พี่น้องกำลังตกปลา
กำลังตกปลา
ไม่เรียกพี่น้องคุณนะโอ้
อิจฉาบ่หมู่เจ้าอิจฉาซุหมู่ข่อยบ่เบิ่งติล่ะ
ให้ให้ให้ปล่อยบ่นี่
อย่าว่าปล่อยเถอะ
ไอ้คือหมูข่อยบ่ได้เด้
มันสิรู้เดี๋ยวนั้น
เออ
ปล่อยไปน้ำน้ำ
เพราะว่าบ้านหมูเจ้าบ่มีโดมแบบนี้เด้
เบิ่งแหน่ เออบัดหมู่เจ้าบ่มีน้ำแบบข่อยเด้
บ้านหมูข่อยบ้านหมูเจ้ามีแต่โอ่ง
แม่น
บ้านหมูข่อยผู้เห็นบ่เป็นโดมเห็นบ่
พูน
เบิ่งที่ล่ะพี่น้องผู้เห็นบ่
อ๋อถ้ามันอยู่ในน้ำมันจังสิมีอันฟองน้ำเนาะ
แม่นมันอยู่ในน้ำมันจะเห็นบ่
เอ้ย
เห็นบ่นี่มันอยู่ทั้งโคกแค่นี่มันอยู่ทั้งโคกบ่ได้เปียกน้ำนี่
อืม อืม
คันเปียกน้ำสิเป็นจังซี่เห็นบ่พี่น้อง
อ๋อ
เบิ่งใหม่เด้อเกษตรบ้านข่อยเป็นจังซี่ละ
นี่เนาะอ่ะเขาเอ่นว่า ธรรมชาติมีชีวิตกับธรรมชาติบำบัด
อย่างเราต้องถูกบำบัดนะคะ
เอ้ย
บำบัดจิตจิตจิตเรา
ถ้าเป็นธรรมชาติบำบัดเนาะเสียงมันเข่าไปเลยเฮ้ยใส่ ยางมาแน่สูยางมาแน่พี่พี่เฟิร์ส
หาเรือไปหาเรือมาเนี่ย
เรือ เอาเรือไปเพิ่มไหมสะพายจะคาดค่ะคาด
คัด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 ยายไปก่อนท่านจะเก็บ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ ให้บักลานั่นเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นอันกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ。